<laughs> หิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำคันก็เกา นะถ้าอยู่ใกล้ๆลุงนะสองมือเปล่าลุงจะค่อยๆลูบ ผิวที่มันคันนะจุดที่มันคันนะ ลุงทำแค่นี้แค่นี้ก็จะหายคันโดยง่าย เมื่อมันอยู่ไกลกันเนาะ เอาละพร้อมยังจริงๆแล้วเอาน้ำเทราดก่อนก็ได้ครับผมน้ำธรรมดานี่เทราดไปก่อนครับโอเคนะน้ำเป็นยาอย่าลืม ภาษาลุงน้ำเป็นยาเสมอนะครับเอาทำไปเทราดไป ใส่สมอนทอกฟัง มันจะล้างหัวมันจะเบาหัวเฮ้ยเบาหัวแล้วพร้อมกับหายคัน เอาจริงๆนะไม่พูดเล่นนะ มือลูบไปด้วยนะครับพร้อม ไป หายใจเข้าไปเปิดกลั้นนานหายใจตามเสียงลุงนะเชียนะเชีย เป็นไง โอไหม หายจริงไหมล่ะ ถ้าจริง พิมพ์มาบอกลุงหน่อยอีกนะเชียนะจ๊ะคุณแมป จบข่าวครับผม